สวัสดีค่ะ นี่เจ้าเอกตาดทองนะคะ มาจากปัญญาฟาร์มควายงามตาดทองค่ะ มาจากอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีค่ะ เปิดผสมจริงค่ะ ราคาที่ สี่พัน บาท ไม่มีน้ำเชื้อค่ะ
เป็นลูกผู้ใดครับเป็นลูกผู้ใด
เป็นลูกเก้าเจริญค่ะ กับแม่บัวหลวงค่ะ
แม่
อ๋อแม่บัวหลวงก็มาโชว์ด้วยเนาะ
แม่บัวหลวง นั่นเป็นควายเก่าของท่านรองเลย
อ่ะ ครับก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดในส่วนของเอกตาดทองนะครับ สายพ่อก็คือก้าวเจริญผมคิดว่าพี่น้องน่าจะรู้จักกันทั่วประเทศนะครับก้าวเจริญนะครับส่วนฝ่ายแม่แม่บัวหลวงแม่บัวหลวงเป็นลูกของป๋าเงินกับแม่ใบนะครับถือว่าเป็นตัวที่โครงสร้างใหญ่มากอาจารย์คือแม่บัวหลวงก็คือเป็นของด่านชายอยู่กาฬสินธุ์
ครับครับ
อ่าเพราะนั้นเนี่ยแม่บัวหลวงก็ให้เป็นลูกตัวใหญ่ตัวเมียตัวก็ชื่อพึ่งหลวงใช่ไหมอันนั้นน่ะคือตัวเดียวกันนะครับก็ถือก็ถือว่าเป็นสุดยอดทางพันธุกรรมในเรื่องของสายก้าวเจริญและก็สายเงินอุทัยอยู่ในตัวเดียวกันครับ
ครับ ครับสุดยอดครับขอบคุณครับ
ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้